ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ
ศรัทธาเสมอด้วยปัญญา หล่อหลอมความศรัทธาให้เป็นองค์ เพื่อเชิดชูครู บูรพาจารย์ ขอเชิญศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองทุกท่าน ร่วมงานบุญใหญ่ในพิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่แบนจันทสโร ผู้สร้างตำนานเรือแม่ตะเคียนทอง เศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย ในงานบุญจุลกฐินปีที่ สิบแปด วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก การหล่อรูปเหมือนหลวงปู่แบนจันทสโรในครั้งนี้ ขนาดรูปเหมือนหลวงปู่แบนมีความสูง สิบเก้า เมตร เก้า เซนติเมตร และเพิ่มความสูงเป็น ยี่สิบสี่ เมตร พร้อมฐาน ประดิษฐาน ณ อุทยานบูรพาจารย์วัดผู้น้อย ให้เป็นที่สักการะบูชา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตแก่ศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง และบุคคลโดยทั่วไป ที่ได้มาเยี่ยมเยือน แหล่งโบราณคดี ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ก่อนประวัติศาสตร์นานนับพันปี ณ วัดผู้น้อย เศรษฐีเรือทอง ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีความสำคัญในการจัดสร้างในครั้งนี้ จะเป็นการบันทึก จารึก คุณงามความดี ความศรัทธา ความกตัญญูรู้คุณ ของศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองทุกท่าน ที่ได้ร่วมใจจัดสร้างหลวงปู่แบนจันทสโรให้เป็นองค์ ตั้งตระหง่าน สูงเด่นเป็นปัญญา ให้เยาวชนคนรุ่นหลัง ได้เล่าขานถึงผู้สร้างตำนาน เรือแม่ตะเคียนทอง เศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยสืบต่อไป ในการนี้ทางวัดผู้น้อยได้จัดสร้างวัตถุมงคล รุ่นสร้างบูรพาจารย์ เพื่อเป็นที่ระลึกให้ศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองได้มีไว้บูชา ให้เกิดความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิต ธุรกิจ ราบรื่น รวย เหลือกินเหลือใช้ตลอดไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม จองวัตถุมงคลได้ที่วัดผู้น้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สี่ แปด หนึ่ง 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 สำหรับท่านที่ต้องการร่วมบุญ เททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่แบนจันทสโร ร่วมบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สาม สอง วัดผู้น้อย โดยพระโสพลพัฒนคุณ